สักครู่นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไลฟ์ครั้งนี้สักครู่นะครับ พร้อมยังครับติดไมค์ได้เลยนะหรือจะถือก็ได้ถ้าคุณถนัดยังไงครับ คนเริ่มมาดูแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมหมูนะครับก็เป็นคน ผู้บริหาร The Art Club นะครับแล้วก็เป็นคนจัดงาน New Hope ครั้งนี้นะครับก็น่าจะได้ติดตามนิทรรศการ New Hope Art Exhibition มากันพอสมควรแล้วนะครับผ่านหน้าเพจ Facebook นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น ครั้งแรกนะครับสำหรับNew Hope Talk ที่ผมจะเชิญศิลปินที่มาร่วมแสดงในนิทรรศการครั้งนี้นะครับก็จะทยอยกันมาตามวันและเวลาเดี๋ยวผมก็จะมีการทำตารางนะครับว่าใครจะมาไลฟ์วันไหนบ้าง นะครับแต่สำหรับวันแรกนี่ก็เป็นคุณ นรินทร์นะครับคุณเท่จะมาเป็นคนแรกนะครับสำหรับการไลฟ์ในวันนี้นะครับก็คุณเท่ อยากให้คุณเท่แนะนำตัวกับทางบ้านนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม นายนรินทร นุศาสตร์เลิศครับ จบจากม.สารคามครับ
ครับ
เป็นนิสิตจบใหม่
นี่สมัย
เพิ่งได้ ปีจะ2 ปีแล้วครับเพิ่งจบ
ครับ คุณเทพ รู้สึกไงที่ได้ร่วมนิทรรศการครั้งนี้ครับนิทรรศการของศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยครับ
รู้สึก เป็นเกียรติมากครับที่ เป็นศิลปิน
ครับ
ต่างแดนต่างจังหวัดแล้วได้เข้ามาร่วม นิทรรศการ New Hope
ครับ
ในครั้งนี้ถือว่า เป็นเกียรติกับ ชีวิตผมแล้วก็เป็นเกียรติกับน้องๆที่ อยู่แถวภาคอีสานครับ
ครับครับ ก็ จริงๆนี้นิทรรศการนี้ครับก็เพื่อให้เปิดโอกาสให้นะครับกับศิลปินรุ่นใหม่ทั่วประเทศแหละครับก็คราวนี้เป็นครั้งแรกๆก็อาจจะยังต่างจังหวัดไม่เยอะนักแต่คราวต่อไปก็คงจะมีทยอยมาเรื่อยๆนะครับก็คุณสำหรับคุณ
ครับ ครับ
นรินทร์ก็คงเป็น คนแรกสำหรับภาคอีสานเนาะ
ครับ
ก็หวังว่ามันจะมีต่อไป <laughs> หวังว่านิทรรศการมันจะมีได้จัดไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะได้เชิญรุ่นน้องๆคุณจากสารคามเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ลูกศิษย์จันเต่า
ครับ
ครับก็เดี๋ยวหวังว่าก็คงจะมีศิลปินจากอีสานเข้ามาร่วมกับเราเรื่อยๆนะครับในอนาคตก็ อยากให้คุณนรินทร์พูดถึงงานคุณหน่อยครับว่าทำไมถึงเอาคน เอาชฎาแล้วก็มารวมกันในภาพแล้วก็ใส่เป็นลักษณะงานคิวบิกแบบนี้ครับอยากให้เล่าให้คนทางบ้านฟังหน่อยครับว่าทำไมทำงานออกมาแบบนี้
งานของผมเองนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดเรื่องของ มิติทางวัฒนธรรมครับที่เอาคนแก่ใส่ชฎา
ครับ
แล้วก็ทำเป็นคิวบิกก็คือ อยากให้คนเห็นมุมมองเก่าที่ซ่อนอยู่ข้างในคิวบิกตัวนั้นเป็นมุมมอง วัฒนธรรมที่เป็นสมัยเก่าเป็นรุ่นเก่าอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วที่ทำเป็นคิวบิกก็คือ เป็นมิติใหม่ๆทางวัฒนธรรมที่ให้มันมีความเป็นสมัยใหม่ขึ้นมาครับ
อ๋อ ก็คือคุณเอา ของเก่ามารวมกับของใหม่
ใช่ครับ
อ่าฮะ ก็
ให้มันเป็นร่วมสมัยขึ้นแล้วก็เป็นทันสมัยขึ้นครับ
อืมอืมอืมก็ออกมาเป็นงานในลักษณะของคุณอัตลักษณ์ของคุณ
ใช่ครับ
งานชุดนี้ทำออกมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยไหมครับ
เป็นช่วง หลังเรียนจบครับ
อืมก็คือชุดเนี้ยทำมาได้ประมาณ2 ปีละ
ใช่ครับ
อืมครับแล้ว ยังจะทำชุดนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมครับหรือว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดแล้ว
ยังเป็นชุดนี้อยู่ครับยังไม่ได้เปลี่ยนครับ
ยังมีชุดนี้ ยังก็คือหมายความว่านักสะสมแล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยยังมีโอกาสจะได้เห็น
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้สะสมงานชุดนี้อยู่
ครับ
ก็ในนิทรรศการก็ออกไปแล้วเนาะภาพนี้ออกไปแล้ว
ใช่ครับ ภาพนี้ออกไปแล้วครับ
<laughs> ภาพนี้ออกไปแล้ว ก็ ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากนักสะสมแล้วก็ต้องขอบคุณนักสะสมที่ให้โอกาสศิลปินรุ่นใหม่นะครับก็
ครับ
เราได้รู้จักคุณนรินทร์แล้วได้ พูดถึงนิทรรศการครั้งนี้แล้วได้รู้จักงานแล้ว
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยดิทำไมอยู่ๆตอบรับว่าผมชวนคุณเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวคุณเขียนงานมาให้เลยอ่ะทำไมมันง่ายขนาดนั้นนะครับ
ผมก็ ช่วงนั้นก็ทำจ็อบไปด้วยรับจ็อบไปด้วยเหมือนกันครับก็ถือว่ามันเป็นโอกาสสำคัญสำหรับผมก็เลย
ครับ ครับ
ตอบ ตกลงกับพี่หมูว่าจะทำให้จะทำงานมาร่วมแสดงในเทศกาลนี้
ครับ ครับครับคุณใจคุณดูใจง่ายมากเลยไว้ใจผมด้วย ผมยังไม่รู้เลยนะตอนนั้นว่างานจะออกมายังไงเพียงแต่ว่าเราก็ทำงานเต็มที่
อันนี้ ก็เป็น ประสบการณ์แรกครับเป็น งานแรกเหมือนกันครับที่ได้เข้ามาแสดงร่วมกับศิลปินใหญ่ๆแล้วก็มีรุ่นพี่
ครับ ครับครับก็งานนี้ก็อย่างที่แจ้งท่านนักสะสมแล้วก็ผู้ติดตามเพจไปนะครับว่าเราพยายามเปิดโอกาสให้กับศิลปินรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ ให้เขามีพื้นที่ในการแสดงในกรุงเทพแล้วก็อยากให้เขาได้มีโอกาสมีประสบการณ์ในการจัดนิทรรศการแสดงงานร่วมกับศิลปินอาชีพจริงๆที่เขาเป็นที่ยอมรับของนักสะสมอยู่แล้วนะครับก็อยากให้เขาได้ทั้งโอกาสแล้วก็ได้รับประสบการณ์ไปพร้อมกันเลยทีนี้สุดท้ายครับ เราเข้าใจงานคุณละแต่ผมอยากให้คุณอธิบายถึงงานทั้งสองชิ้นในงานเลยครับว่าคุณเล่าถึงอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผู้ติดตามเพจแล้วก็นักสะสมเขาดูไลฟ์เนี้ยเขาจะได้มาดูสิ่งที่คุณเล่าให้เขาฟังในภาพนี้เลยครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งด้วย
เป็นเหมือนคอนเซปต์งานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คุณเล่าอะไรในภาพนี้เล่าให้เขาฟังแค่นั้นเองครับ
ผมก็ นำเสนอเรื่องในเรื่องของ วัฒนธรรมครับวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ทุกวัฒนธรรมครับแต่โฟกัสเป็น
ครับ โขน
โขนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนจะเข้าถึงง่ายจะรู้ว่า มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ ที่คนไทยคิดว่าเป็นวัฒนธรรมไทยแล้วก็ต่างชาติคิดว่าเป็นวัฒนธรรมไทยที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยหยิบตัวนี้มาเป็นตัวนำเสนอให้ผู้ชมหรือว่า
ครับ
คนดูเนี่ย ได้รู้ถึงวัฒนธรรมที่เก่าไปแล้วแต่ว่านำมา
ครับ อ๋อนี่ก็เลยใช้คนแก่ปะ
ใช่ครับเป็น
อ๋อ
เหมือน ถ้าเกิดนางรำก็ส่วนมากก็จะไม่มีคนแก่มาแต่งตัวแต่งอะไรที่เป็นนางรำใส่โขนนะครับจะมีเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยหยิบ คนแก่มาใส่ชฎา
โอเคเพื่อสื่อถึงความเป็นวัฒนธรรมความเก่าของเรา
ความ วัฒนธรรมเก่า
อ่าฮะ
แก่อะไรเงี้ยครับมีความมั่นคงแล้วก็
ครับ
มีความยาวนานมาแล้วเกี่ยวกับวัฒนธรรม
เออตอนแรกผมก็งงนะทำไมคุณเอาคนแก่ใส่รูปวะเอออ๋อด้วยความที่เราต้องการสื่อแบบนี้
ครับ
อ๋อแล้วก็อย่างที่คุณเล่าให้ฟังใช่ไหมครับว่าผ่านลักษณะการมองแบบคิวบิก
ใช่ครับผ่าน
เพื่อให้เป็นมุมมองใหม่
เป็นมุมมองใหม่
อืมอืม
สำหรับ
ก็
สำหรับ
น่าสนใจมากน่าสนใจมากแล้วออกมาเป็นอัตลักษณ์ส่วนตัวของคุณด้วย
ครับ
ก็สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้มาชมงานนะครับก็ฝากนิทรรศการครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าได้มาก็แวะมาชมงานของคุณเท่นรินทร์นะครับว่า รสชาติของจริงเนี่ยมันต่างจากที่คุณดูออนไลน์ยังไงนะครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว วันนี้คงลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลงตารางไลฟ์ให้ครับว่าเดี๋ยวจะมีใครมาบ้างนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณคุณนรินทร์ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ